ม <coughs> อันนี้คือไลฟ์อะไร TikTok
TikTok
TikTok จริงเหรอ
ครั้งแรกเลยไม่เคยเคยเราไม่เคยเล่นเลย
เออเออไม่เคยเหมือนกัน
สนุกนะพี่สนุกแล้วเปิด TikTok ดีอย่างหนึ่งคือมันเปิดเพลงตอนไลฟ์ได้เพราะว่าใน
ฮะ
ไอ จี มันเปิดไม่ได้
แล้วเราเปิดไงอ่ะ แล้วเราเปิดไงอ่ะ
ใช่นี่แหละคือผมเลย
เออเปิดไง
มันหมายถึงว่าหมายถึงว่าเปิดเพลง ambient ข้างนอกพี่
อะไรนะหมายถึงว่า
เราไม่ได้ดูดีทุกมุมเหรอ
เปิดเพลงแล้วก็ไลฟ์ด้วยไลฟ์ด้วยได้
ก็เราต้อง
อ๋อ
ไอจี
มั่นใจ
ถ้าเป็นไอจีไม่ได้มันโดนตัด
ไม่ได้ ใช่
ไหนอ่ะ ไหนไหนแล้วเปิดเพลงไง
ไม่ถึงว่าเปิดเพลงแบบจากข้างนอกอะพี่
อ่าลองลองสักเพลงลองสักเพลงลองสักหนึ่งเพลง
อ๋อเหรอ
หมายถึงว่าเนี่ยแบบผมเปิดอย่างเงี้ยเปิดแล้วก็เปิดด้วยไลฟ์
อ่ะอ่ะ
เอาสักเพลงหนึ่ง
ไปด้วยไง
อ๋อเหรอ
พี่เอาเพลงอะไร เอาเพลงอะไรพี่
เอาเอาเอาเพลงอันนี้ดีกว่าแค่เธอ
แค่เธอ อ่าแล้วเปิด
วันนี้เพิ่งถึงไมอามี่เลยมาจาก ลอสแองเจลิส
แล้วมันจะแบบ
เฮ้ยแต่แต่เอาจริงจะเปิดทำไมอ่ะในเมื่อเราร้องเองได้
อ่า
เฮ้
เออ เอาอีกแล้วเหรอ
ย
สักท่อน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 เอาเพลงมา
แค่เธอ
เออ
แค่มีเธอ
ประสานโอบประสาน
ไม่ว่า
เขาจะเอายังไงภาษานู้น
เธอ
เอาคีย์นี้เหรอ
ไม่รู้อ่ะกูร้องกูอยู่ที่ไหนเนี่ย
เนาะ เออไม่รู้เหมือนกันตอนนี้ตั้งคีย์ก็ยังไม่ถูกเลย
เตรียมนอนไม่หลับเลย
เจฟตาเจฟไม่หลับตาแล้วตอนนี้ โลกที่ไร้ดวงดาวแต่ว่าสองเฮ้ยเฮ้ยเขาใส่หมวกให้ด้วยเว้ย
เออเขามีหมวก
เมื่อกี้มีมีหมวกคาวบอยให้ด้วย
อ๋อเขาเขาให้ของขวัญไงพี่เขาให้ของขวัญ
เอาได้ของขวัญเราจะได้อะไรอ่ะ
ก็มันเหมือนกับพอเอาไปแลกเป็นเงินได้
มันแลกเป็นเงินได้ด้วยเหรอใน TikTok อ่ะเอ้ยพี่พี่ไม้ปิด TikTok พี่ไม้ดิเดี๋ยวโปรเปิดของโปร
ทั้งหมดก็หลงกลผมไปแล้ว
แต่คือแบบมัน
เดี๋ยว
อ๋อแต่คนที่ได้รายได้เป็นคนเดียว
หยอกหยอกหยอกเดี๋ยวเราไปถ่ายคอนเทนต์ต่อแล้วสำหรับงานนะครับ Timeless Thai Taste สองพันยี่สิบห้าที่อเมริกาตอนนี้อยู่ที่ไมอามี่เดี๋ยวต้องไปละ
เราเจอกันเราเจอกัน ใช่ครับ
ตอนนี้ตอนนี้ประมาณจะสามทุ่มสี่สิบเก้าของที่นี่ที่ไทยก็เกือบเก้าโมง
ประมาณแปดเก้าโมง
โอเคขอให้วันเข้าพรรษามีความสุขมากๆนะครับสำหรับใครที่งดเหล้าเข้าพรรษาก็ขอให้งด ตะบะไม่แตกส่วนใครที่ไม่งดก็ขอให้ตับไม่แตกโอเคแล้วเจอกันครับ
โอเคครับบ๊ายบายครับ
สมัคร สมัคร
เดี๋ยวเขาให้ของขวัญอยู่รอแป๊บนึง
เอ๊ะ
เอาให้ของขวัญโอเคให้ของขวัญ
เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะสมัครแจ๊สปาปยองกุ๊กกุ๊กได้วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้ว
พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น อ่ะ โอเคสำหรับ
ไม่มันมีวิธีอยู่ มันมีวิธีแบบ
ใครที่เห็นใครที่เห็นเราเราแชร์
มันจะได้ได้ดอกกุหลาบเยอะให้พูดคำว่า Facebook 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 Facebook
เฮ้ย
Facebook อย่าพูดอย่าหยุด
โอ้โห
อะไรล่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว
โอ้
มันจะบิน มันมันมันบิน
โห
แล้วมึงมาบล็อก แล้วแล้วกูเล่น
ไม่ฮา
เล่นวันแรก
ไม่ฮาเล่นอย่างเงี้ย ไม่ไม่ฮา
I love TikTok พี่ต้องแก้ด้วยการพูดคำ ว่า
I love TikTok
I love TikTok มันแก้ได้
I love TikTok
เร็วเร็วเร็วพูดเร็ว
มันจะพูดว่า I love TikTok
ไอสำหรับใครคนที่อยากให้ผมมีมีกำลังใจในการไลฟ์ต่อก็
I love TikTok I love TikTok
ขอ ดอกกุหลาบ
เร็วเร็วเร็ว I love TikTok I love TikTok
ก็พูดว่า I love TikTok จริง
พี่ต้องพูดพี่ต้องพูดก่อน I love TikTok
I love TikTok
เออหายมันจะหายกัน
หายหายหาย
จริงเหรอ
หายหายหาย
จริง
จริงผมจริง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 
ผมผ่านมาก่อน
I love TikTok
เออ
จริงปะวะ
จริงจริงอันนี้พูดจริงนะ
อ่าพี่ผมเชื่อปะ
ปั๊มจริงจริงปะ
ไม่จริงพี่
อันนี้อันนี้คือจริงๆแล้วคือ TikTok อะมันห้ามพูดถึงแอปห้ามแอปอื่น
ห้ามพูดถึงแอปอื่น
ดึงกล้องออก
ห้ามพูดแอปอื่นใช่
ห้ามพูดถึงแอปอื่นไม่งั้นมันจะบินสิบนาทีสิบห้านาที
ใช่
คนดีออกเลยเหรอ
มันจะแบบเด้งออกเลย
มันจะได้ออกสิบห้านาทีห้ามไลฟ์
ใช่
มันเหมือนเป็นการ
ใช่ใช่
มีคะแนนอยู่ที่ใส่เลยเหรอ
เฮ้ยสนุก
สรุปแล้วเราขายของยัง
เดี๋ยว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 
จะพูดคำว่าอะไร
สรุปแล้วเราขายของยังนี่ไงว่าวันนี้วันสุดท้ายของพี่เจสโปมิกปาปิยองกุ๊กกุ๊กสามารถส่งมาได้แล้วทุกคนได้มาเป็นส่วนหนึ่งในอ่าคือคนเออ้
โอ ย
คือคือคือคนที่เข้ารอบก็จะได้มาเป็นส่วนหนึ่งในเรื่องบุปผาราตรีมาลีรัตติกาล
อ่า
นี่ I love TikTok
อ่า
I love TikTok
อ่า
I love TikTok
โอเค
อ๋อมีเงินรางวัลหนึ่งแสนบาท I love TikTok
อ่า
ครับผม
เจอกันครับ
เจอกันครับผมก็เรื่องราวน่าจะมีอยู่ประมาณเท่านี้อย่ากดบล็อกพี่ไม้
เฮ้ยเฮ้ย
I love TikTok I love
นะครับผม
เฮ้ยอย่าเพิ่ง I love TikTok เดี๋ยว
I love TikTok
I love TikTok
เอ
ครับผมแต่ว่า
อ
I love Timeless Thai Taste
นี่
เอ
เออ
อันนี้เนี่ยป้ายใกล้ๆโอเคเดี๋ยวไปถ่ายคอนเทนต์จริงๆเลยครับเจอกันครับ
อ่า
มาเดี๋ยวผมต่อให้พี่ ต่อให้